ต่อมานะครับ ข้อที่ 29 โจทย์ให้เซต A มาโจทย์ให้เซต B มา และโจทย์ก็ถามว่าเซต A ลบ B union กับ B ลบ A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเขียน A แบบนี้นะครับ เซต A ก็คือเซตที่มีสมาชิกก็คือนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5และ6และ7จุดจุดจุด ถ้าจุดจุดจุดหมายความว่ายาวต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จากนั้นมาดูเซต B ต่อนะครับเซต B ก็คือเซตที่มีสมาชิกก็คือเซตของ1 2นะครับเซตของ3 4และ5นะครับจากนั้นก็คือ6 7จุดจุดจุด ยาวไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราพิจารณาให้ดีนะครับ A กับ B เนี่ย ตั้งแต่สมาชิกตัวที่6นะครับไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นส่วนที่ซ้อนทับกันถูกไหมครับเป็นส่วนที่ซ้อนทับกัน นะครับ อย่ามองภาพนะครับเหมือนกับว่าเรามีเซต A นะครับและเราก็มีเซต B ส่วนที่ซ้อนทับกัน โซนนี้ ก็คือส่วนนี้นั่นเอง ดังนั้นส่วนที่อยู่ใน A อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ นี่คือสมาชิกที่อยู่ใน A อย่างเดียวนะครับซึ่งตามรูปบริเวณนี้สีเขียว เราจะเรียกโซนนี้ว่า A ลบ B นะครับแล้วส่วนที่ อยู่ตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่อยู่ใน B อย่างเดียวนะครับเราก็เรียกมันว่านะครับ B ลบ A อ้าวถ้างั้นเราก็เจอสิ่งที่เราต้องการแล้วสิครับถูกไหมครับก็คือ A ลบ B นะครับ union กับ B ลบ A ว่ามีสมาชิกกี่ตัวเราก็มานับเลย A ลบ B ก็คืออยู่ใน A อย่างเดียวอยู่ตรงไหนครับ1 2 3 4 5ถูกไหมครับแล้วก็เอาไป union ก็คือรวมกับ B ลบ A นะครับก็รวมตัวนี้อีก6นะครับและรวมตัวนี้อีก1สมาชิกก็คือ7ดังนั้นคำตอบนะครับของ เซตที่โจทย์ต้องการคือ A ลบ B union กับ B ลบ A มีสมาชิกกี่ตัวก็เลยตอบเท่าไหร่7ตัวนะครับเป็นคำตอบข้อที่29นะครับ